ต่อยหมัดครับเจอบวกคืนแล้วก็เตะซ้ายครับนี่ครับเน้นไปที่ต้นขาครับโดนหมัดแกว่งอีกแล้วครับ โอ้นายเนสไม่รู้จะตั้ง กลางตำรารับแบบไหนดีครับ โอ้นี้บัวขาวมาดีเหลือเกินครับฮุกอีกแล้วครับ overhand ครับหมัดขวา
โอ้โหดูครับจังหวะออกหมัดของบัวขาวนี่ได้ลุ้นได้เชียร์ทุกหมัดเลยนะครับ ขยับเดินต่อเอาละครับยิงหมัด 1-2 โอ้นายเนสกลายเป็นว่าไม่มีทีเด็ดไปแล้วครับ โอ้โหนี่ฮะ โอ้โหว้าวครับโดนเตะขึ้นบนอีก ดูครับแม่อายุนี่ห่างกันพอสมควรเลยครับนายเนสนี่เพิ่ง 34 แต่ดูความแกร่งเนี่ย โอ้ทีต่อทีเนี่ยดูบัวขาวหนักกว่าเอาละครับมีลำตัวล้วงมา พยายามที่จะอัดบัวขาวเหมือนกัน
รถวันนี้ที่เราเห็นคือพี่วัวเดินครับ เดินขู่เลยครับต่อยหมัดต่อยครับ พยายามเน้นที่หมัดครับเอาก็เนเนสตั้งรับอีกแล้วครับอยู่ที่มุม พยายามปวกคืน โอ้ยนี่ครับ เฉียวไปเฉียวมา ไปต่อ
นี่ครับเอาแล้วครับหมัด 1-2 เข้าหน้าบัวขาวเหมือนกัน โอ้ดูบัวขาวไฟนี้ ผ่านมาถึง ยกสุดท้ายแล้วก็ยังฟิตอยู่เลยนะครับเอาแล้วครับหมัดขวา โอ้วงในเสียบเข่าอีกทีนึง <laughs> นายเนสครับแม่ก็บอกว่าไม่ได้ครับแบบนี้เกาะแล้วตีครับถือว่าผิดกติกาคิกบ็อกซิ่งนี่ฮะก็พยายามจะอธิบายให้กรรมการได้ฟัง ลุยต่อครับอีก1นาที
ถีบไปก่อนครับถีบอีกทีครับ แต่ตอนนี้นี่ในเนสไม่เดินแล้วครับ โอ้ เอาครับเข่าลอยสองชั้นครับ ต่อยครับช่วงสุดท้ายครับ บัวขาว พยายามเร่งอีกชุดหนึ่ง
โอ้เหมือนนายเนสครับแม่เลือดกำเดาไหลแล้วครับเจอหมัด ของบัวขาวเข้าไป โอ้ดูสภาพในยกสุดท้ายนี่เป็นนายเนสครับที่ ออกจะปลอแปรมากกว่าด้วยซ้ำครับนี่ครับเจอหมัดบัวขาวอีกแล้วบัวขาวต่อยซ้ายอีกทีหนึ่งโอ้จะน็อกหรือเปล่าครับ20 วิ ลุยต่อครับซ้ายอีกทีโอ้โหดูครับ แม่นายเนสบอบช้ำขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว
โอ้พยายามแหละครับแต่ พอมันมีเรื่องของเลือดกำเดาไหลนี่ระบบหายใจนี่มีปัญหาเลยครับ แล้วดูครับยกแข้งยกขาครับพยายามที่จะทำลายจังหวะแต่มันดู จังหวะก็เก้ๆกังๆไปหมดครับ นายเนส บัวขาวช่วงสุดท้ายครับแล้วก็หมดยกครับ ครบ3ยกครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ
โอ้โหนายเนสเนี่ยเหมือนยังข้องใจครับ ดูครับ วันนี้นี่ก็ถือว่าสู้กันเต็มที่แล้วครับ บัวขาวก็ ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีครับนายเนสก็เต็มที่เหมือนกันครับนี่ แฟนๆนี่ชูมือเลยครับโอ้บัวขาว เหมือนไม่เหนื่อยครับแต่ว่าก็เต็มที่แล้วเหมือนกันครับไฟนี้ดูครับ ไอ้ทักทายครับ โอ้โห
นี่ก็มีพี่ตุ๊กกี้ด้วยครับ